สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าวกับผัดกะเพรากับไก่พี่น้อง ไข่ดาวสองฟอง <coughs> เอาอีกไหมลูกไข่ดาว เอาอีก ลูกชายมาหาพี่น้องมื้อนี้ <coughs> เราอยากกินผัดกะเพราก็เลยเฮ็ดผัดกะเพราไข่ดาว น้ำซุป แซ่บ กะเพราหมูสับใส่ถั่ว เป็นฟ้าๆพี่น้องลูกมาหา <laughs> ก็เลยบ่มีตำ โทษค่ะ ไฟมันก็เป็นกระพริบกระพริบลูก เป็นนำทีวีปะใดอะ เป็นนำไฟทีวีมันเลยเป็นแวบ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  แล้วก็มืดแล้วก็แจ้ง ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเผ็ดๆ ไข่ดาว <coughs> เราหยุด holiday เราเลยมาเล่นนำ หว่างหนึ่งซัมเมอร์เราบ่ได้หยุด เฮ็ดงานลูกค้าหลาย อยู่ร้านอาหาร ตักเอาอีกนะลูก ในกระทะเต็มเลย แม่ผัดเยอะ แซ่บ เผ็ด ลูกชายเห็นจานข้าวแม่ กินหมดไหมเนี่ย ว่าซั่น น้ำซุปอร่อยมากเลยแม่ น้องบ่ทันได้เลิกงาน บ่ทันได้เลิกเรียน บางคนมาเห็นอ้ายเพิ่น เพิ่นสิดีใจ เล่นเกมนำกัน คลุกใส่กันเลยพี่น้อง น้ำซุปก็แซ่บ หนาวมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็บ่ปานใด ลบเท่าไหร่นะ 16 ลบ 16 องศาจ้ะ บา โอ้ เสียงลูกชายใกล้สุด กินหมดไหมล่ะลูก หมดแล้วเหรอ ฮะ
ฮะ
กินหมดแล้วเหรอ ป๊าด กินจานใหญ่กว่าแม่อีก อร่อยไหม อร่อยสิฝีมือแม่
อร่อย
เป็นกุ๊กเด้ แต่ว่าหังมานี่ก็ แม่ก็เฮ็ดให้กิน <laughs> อยู่ห้องผัดกินสักทีไหมล่ะลูก ฮะ แม็ก อยู่ห้องผัดกินสักทีไหมน่ะ บ่พอแล้วมันเหม็น ในเมือง เราอยู่ในเมือง ฮู้ว่าเขาสิมาก็เฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าพี่น้อง บ่ทันได้คุยกันอยู่ มาฮอดแล้วก็กินเลย แล้วหิว <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แกมาทักทาย เดี๋ยวคุยเล่นกับลูกก่อน นี่ก็สิกินต่อ กินไปคุยไป บ๊ายบายจ้า